ทุกคนได้ยินเสียงหมาป่าร้องไหมคะ เหมือนมันร้องใกล้ขึ้นมาทุกทีทุกที มันดังใกล้มากเลยนะ
ใช่มาป่านะครับทุกคน มือพี่น้ำ อะไรเดินข้างล่างวะ
เสียงไม่ตกไป เสียงอะไร
ไม่รู้ เมื่อกี้ดังมาจากข้างล่างนะทุกคน
เสียงดังเสียงอะไร สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะแล้ววันนี้น้ำก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับน้องพกาค่ะ
สวัสดีครับอยู่ผม ช่องพกาฟรีเดย์นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเป็นเพื่อนพี่น้ำอีกแล้วนะครับผม
ค่ะวันนี้น้ำก็พาน้องพกาอ่าไปนอนห้างเถาวัลย์นะทุกคนเพราะว่าน้องพกายังไม่เคยมานะที่จริงน้ำจะไปที่ใหม่ที่น้องแจ็คทำไว้นะคะ ตรงไหนที่น้องแจ็คทำไว้น้ำจะไปทุกที่เลยทุกคนเนาะ อาศัยค่ะตอนนี้เป็นผู้อาศัยค่ะเนาะโอเค กะไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลาซะก่อนเดินทางไปค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำกับน้องพกาก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนอาจจะ สงสัยนะว่าน้องซ่าหายไปไหนตอนนี้น้องซ่ายังไม่ว่างนะคะน้ำก็เลยเดินกับน้องพกาก่อนเนาะ
ใช่
ตอนนี้น้องซ่าติดธุระนะคะทุกคนก็เลยอา อาจจะไม่เห็นว่าน้ำเดินทางมากับน้องน้องซ่านะอ่าห้างตรงไหนที่น้องพกายังไม่เคยไปน้ำจะพาไปนะ น้ำจะพาไปเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าน้องพกานี่จะไม่ถ่ายคลิปเลยนะทุกคนน้ำก็เลยอ่ะพาห้างมาที่แบบว่าน้องพกายังไม่เคยมาเนาะแต่ว่าน้ำอ่ะเคยมาแล้วแหละก็เลยพาน้องมาตรงไหนยังไม่ได้มาน้ำจะพาไปทุกจุดเลยเนาะโอเค
ใช่
ตอนนี้ก็ถึงห้างเถาวัลย์ของเราแล้วนะทุกคนเราเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะแล้ววันนี้อากาศครึ้มมากแล้วก็ร้อนอบอ้าวมากๆน้ำคาดว่า ไม่น่าจะพ้นนะคืนนี้ฝนอาจจะตกนะคะ
นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงกันแล้วนะพี่น้ำเนาะ
นี่เลย เห็นไหมเอ่ยใช่มาถึงแล้วนู่น
โอ้ห้างสูงมากทุกคน
สูง
นู่นข้างบนนู่นเลยนะครับผม
ก็เดี๋ยวตอนขึ้นไปพี่เอากระเป๋าขึ้นไปไม่ได้นะเอาขึ้นไปให้พี่ด้วยนะ
ไม่รู้ผมเอาขึ้นไปมันได้
โอเคไหม ฮะ
ไม่รู้ดูก่อนผมขึ้นมาได้หรอ
ได้สิไม่ได้ได้ไงถึงตรงนั้นอ่ะแล้วก็ยื่นกระเป๋าให้พี่อ่ะ
โอเค
พี่ก็จะรับโอเค
โอเคได้
เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะดูนะ
ขึ้น
ดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
ตัวยังอ่ะได้คนเดียวผมก็ขึ้นได้เหมือนกัน
<laughs> โอเค เอายัง
เอาดิ
ไปนะ
เอาดินะครับผม มีแต่ถาวานนะครับทุกคน นี่พี่น้ำก็กำลังขึ้นแล้วนะผม
ขึ้นกับรองเท้าไม่ได้อะ
อ๋อขึ้นกับรองเท้าไม่ได้ก็ต้องถอดซะแล้วอย่างนี้เนี่ย เพราะว่ามันอันตรายนะครับผม แบบว่าถอดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ต้องถอด ไม่งั้นขึ้นไม่ได้เกาะไม่อยู่เถาวัลย์มันลื่น
<laughs> เฮ้ย
ลื่นมากๆ น้องพกาก็ขึ้นมาถึงแล้วนะทุกคน น้ำบอกเลยห้างเนี้ย ขึ้นมาทีไรขาสั่นทุกที เพราะว่ามันสูงมากๆ แล้วก็ อ่า มันลื่นด้วยเนาะเถาวัลย์นะมันจะลื่นด้วยทุกคนเนาะ
ใช่
เราก็ไม่สามารถแบบจะใส่รองเท้าขึ้นมาได้ ได้เลย มันลื่นอ่ะ มันเกาะไม่อยู่เลยอ่ะ แล้วก็ถึงกับเหงื่อแตกเลยนะ เอาจริงๆถึงกับเหงื่อแตก โอเคค่ะ หลังจากนี้น้ำขอนั่งพักก่อนนะคะ ร้อนอ่ะ ร้อนอบอ้าวโอ้ย ไม่เป็นไร เรามีหลังคากา ฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัว เนาะ
ใช่
โอ้ยร้อนกันเลยทีเดียว
เรามีเรามีหลังคา ถ้าฝนตกเรามีหลังคาถ้าอันนั้นด้วย <laughs> ถ้าหย่อนลงมา
ไม่หรอก
<laughs> ทีละเม็ดทีละเม็ด
ไม่มี ไม่เป็นไรยังไงเราก็เอาผ้ายางมาแล้วกลัวอะไรล่ะ
ใช่สำหรับวันนี้ก็อดอบอ้าวนะ
อบอ้าวจริงร้อนอบอ้าวมาก
เฮจะขึ้นแล้วป่ะอบอ้าวอย่างนี้ <laughs> ว่าช่วงหน้าร้อนนี่ไม่มีนะ
เห็ดมาขึ้นอะไรหน้านี้ อืม
เราก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
หืม อือหือ เสียงอะไรอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่นะเสียงดังขนาดเนี้ยนะ
เนาะ
แบบว่าเหยียบกิ่งไม้เสียงเออประมาณนั้น
ดูดิ ดังมากเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราค่อยกินข้าวกันเนาะ
โอเค
โอ้ย อยู่ในป่ามันก็เงียบสงบอย่างนี้แหละเนาะ ไก่ป่าไก่ป่าร้อง โอ้ยคันว่ะไปโดนอะไรวะ โอ้ยอยากนอน โอ้ร้อนเนาะ
อ่า อันนี้ครั้งแรกนะ ที่ผมได้มาตรงนี้เนี่ย
พี่อะครั้งที่สองละ
ก็ตื่นเต้นแล้วไม่ตื่นเต้นก็ ดูดิได้เหนื่อยมาแล้วอะ <laughs> ใช่
เปียกเลยฮะ นี่แหละ ทางตรงไหนที่ยังไม่เคยไปจะพาไปให้หมดเลย
ผมอะนะอ๋อพี่จะพาผมไป
อ่า อ่า
อ๋อก็ดีเหมือนกัน
ก็พี่มาแล้วไง
จะจะได้ไปชมบรรยากาศ
อ่า
ดีๆบ้าง
ห้างตรงไหนที่น้องแจ็คทำเราจะไปให้หมด
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ไกได้ยินแบบเมื่อกี้ เหมือนเสียงอะไรเดินข้างล่าง
เหมือนกับลอกเลยเมื่อกี้ วิ่งลงไป
ใช่เหรอ แต่ว่าพี่มานอนกลางคืนอะ เสียงดังมากเลยนะ
ผมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยสัตว์ป่าน่าจะเยอะนะ
อืม
พอเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าแล้ว เหยียบเสียงกิ่งไม้อะไรนกก็ร้องไปทั่ว
อืมอ๋อมันมีเหมือนมันมีลูกไม้ด้วยป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะต้นนั้นอะ
อ๋อเออใช่เลยอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันมีลูกไม้ด้วยนี่เอง ว่าแล้วว่าได้ยินเสียงอะไร มาทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะกินข้าวกันแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้
ใช่
เราก็หายเหนื่อยหายอันนี้กันแล้วเนาะแล้วนกก็ร้องดังมากๆเลยทุกคนน่าจะได้ยินนะ <laughs> นกร้องอยู่แค่ตรงนี้เองหัวเราะอะไรปะกะ
ฮะ
หัวเราะอะไร
ผมดูพี่อะเหมือนแบบว่าตื่นเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อะไร ตื่นเต้นอะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรก็บอกว่านกมันร้องใกล้ๆที่พักโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าค่ะมา
อืม อืม
อือหือ กินมาม่า ใส่ข้าวโอ้กินอย่างเงี้ยอร่อย
มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมนะ
นี่ต้องกินอย่างนี้ เวลากินข้าวในป่าอร่อยนะกินแบบไหนก็อร่อยหมดอ่ะ
ใช่ มีไข่ฟองเดียวก็อร่อยใช่ไหม
อืม อร่อยจริง ต้องมีน้ำพริกด้วยนะ นี่ขยะอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อุ้ยอ๋อ นี่เลยค่ะทุกคนกับข้าวมื้อนี้ของเรา น่าทานไหมเอ่ย นี่เราก็กินกันสองคนนะคะ กับข้าวของเราก็จะง่ายๆทุกมื้อเลย ในการเข้ามานะคะ เนาะเราจะกินกันง่ายๆเลย มา พร้อม
โอ้ ไม่น่าจะเชื่อเลยเนาะสำหรับเย็นนี้ว่านกจะเยอะขนาดนี้นะ
เนาะ อืม นี่แหละ แล้วก็กินข้าวไปด้วย ฟังเสียงนกไปด้วย คุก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 อย่างนี้เลยทุกคน อืม ขอมะเขือ อืม
อือหือกรอบดีนะ
ใช่ใช่ นี่เลยทุกคน อื้อหือ
นี่นะ
อร่อยมาก
กินข้าวแบบไม่มีเสียงนี่พี่กินได้ไหม
หืม
พี่กินได้ไหม
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเลย
ต้องกินยังไง ก็อันนี้มันกรอบอยู่แล้วมันไม่ให้มีเสียงได้ไง
<laughs> อืม นี่ต้องแก้กับมืออย่างนี้
นะ เรากัดมันก็ต้องดังอยู่แล้ว
<laughs> นกออกนกหานอนกันนะ
อืม อืม อร่อยมาก
นกกุนเชียง
อืม
รู้สึกอิ่มแล้วพี่น้ำ
ค่ะ
ผม
เหมือนกัน
พี่น้ำอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
ผมก็อิ่มเหมือนกัน
น้ำกับน้องผักกาก็กินข้าวกันได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เราก็นั่งพักผ่อนกันนะคะแล้วก็ เริ่มเย็นมากๆแล้วนกก็กำลังเข้ารังนะตอนนี้แต่น้องผักกาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
อืม
นกอะไรนะ
ให้นกนอนพัก
โอเคนกนอนพักใช่ทุกคนนกกำลังนอนพักนะน้องผักกาบอก <laughs> นกกำลังเข้ารังนะคะเพราะว่ามันเย็นแล้วเนาะ ค่ะหลังจากนี้น้ำกับน้องผักกาก็จะนั่งพักกันยาวๆเลยเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำๆนะคะทุกคน
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี สองสามวิธีนะครับทุกคน นี่ระหว่างเรากินข้าวเสร็จเรานั่งพักนะครับผม นี่ ก่อนแรกเลยนะครับผม เราจะดื่มน้ำก่อนนะครับ
อือฮึ
โอเคพี่เพื่อน ดื่มน้ำเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีนะครับผม มาบอกวิธีนะครับผม ก่อนที่เรากินข้าวเสร็จนะครับผมอย่าห้ามนอนนะครับผมอย่าห้ามนอนถึง พื้นนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายต่อจาก ท้องนะครับผมแบบว่า แบบว่าไส้เรานะครับผม ขาดก็ได้นะทุกคนแบบว่าเรา
อันนั้นไม่ต้องสอนเขาก็ได้
แบบว่าเรา
เขารู้
เรา กินข้าวเสร็จนะครับผมแบบว่าให้นั่งยืนตรงแบบอย่างนี้นะครับผม นี่แหละครับทุกคนแล้วก็ ผมเห็นพี่ท่านหนึ่งนะครับผมได้เล่าเรื่องให้ผมฟังนะครับผม คนพี่คนนั้นน่ะก็กินข้าวเสร็จนะครับผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปสอย ไปสอยลูกลูกมะม่วงนะครับผม แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับผม ตรงคอนะครับผม นั่นแหละครับผม ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกนะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับกินข้าวเสร็จ
ต้องเออเออต้องไปโรงพยาบาลนะครับผมกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปสอยมะม่วงนะครับผมเพราะว่าเกิดจากตรงคอนะครับผมอันตรายตรงคอ โอเคก็เล่าเรื่องให้พี่ๆเพื่อนๆ ถูกอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าไม่ถูกก็พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วก็ไปเพิ่มเติมอธิบายมาใหม่ให้ผมฟังก็ได้นะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะครับ
คุยไม่ถูกแล้วช่างคุยจริงคุยเหลือเกิน
<laughs>
ยิ่งเขายิ่งว่าเราว่าเราพูดไม่ชัดด้วย
เออ
กะเหรี่ยงไม่มีวันพูดชัดค่ะทุกคนบอกเลย กะเหรี่ยงก็คือกะเหรี่ยงค่ะ <laughs>
<laughs>
ทุกคนตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะแต่ยังไม่หนักเนาะมันแค่
ใช่ ตกปล่อย
อ่าแบบลงเม็ดเฉยๆอะทุกคน เนี่ย
ๆอืม
ได้ยินไหมเอ่ย น้ำคาดว่าฝนน่าจะมาแน่ๆเลยคืนนี้
อืมไม่รู้ว่าเราจะได้ตากฝนหรือเปล่า
นะ อ๋อกลัวอะไรไฟชิ้นมี
อืม
เราเอาไฟชิ้นมาอย่างน้อยมันก็มีหลังคาให้เราด้วย
ใช่
มันก็ปลอดภัยอยู่นะ โอเคทุกคนถ้าฝนตกหนักๆเดี๋ยวน้ำจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เนาะตอนนี้มันก็เริ่ม ปล่อยเม็ดลงมาแล้วแหละ ก็ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนหมาป่าร้อง
ใช่ใกล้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 
ใช่ อืมมันร้องอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะ ดึกแล้วแหละ มืดสนิทตอนนี้ก็มีแต่เสียงอ่า จิ้งหรีดร้องเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวน้ำจะนั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็จะเข้านอนแล้วนะคะ โดนหนอนเปล่ากา
ไม่รู้นะรู้สึกคันขาน
หนอนเยอะด้วยทุกคน
ใช่
หนอนเยอะด้วย
ไม่รู้ว่าหนอนนี่มาจากไหนนะ
มาจากไหนก็ไม่รู้มีหลายตัวเลยอ่ะเมื่อกี้เจออ่ะ
ใช่ เพราะว่ามดก็เยอะด้วย
อันนี้ถ้าเราโดนหนอนจริงๆนี่ถึงกับนอนไม่ได้เลยนะจริง่ๆนะนอนไม่ได้เลยนะมันจะคันแล้วเป็นหนอนแบบอันนี้ด้วยไง
ใช
ที่ขนเยอะๆอ่ะ
อืม
มันทำให้เราคัน เสียงหมาป่าก็ยังร้องอยู่เลย
อืม ก็สำหรับคืนนี้นะผมก็ได้มานอนกับสาวๆอีกแล้วนะทุกคน
ได้มานอนกับสาวๆ ก่อนหน้านี้น้องผักกาดยังบอกว่าเออน้ำเป็นแม่ไม้อยู่เลยนะทุกคน
<laughs>
ตอนนี้สาวๆละ
และ
ตอนนี้เป็นสาวๆแล้วไม่ใช่แม่ไม้แล้วใช่ไหม
ก็พี่ๆท่านใดที่ดู คลิปของผมมานอนกับสาวๆอย่างนี้ก็อย่าคิดอะไรไปเยอะแยะนะผม
ไม่มีใครคิดอะไรหรอกเขาก็รู้เลยนะว่าพี่น้องอ่ะ
<laughs> ใช่พี่น้องนะผม
แหม
เดี๋ยวพี่คิดว่าแฟนนี่จบเลยทีนี้ว้าวุ่นเลย
ทำไมกลัวไม่มีใครมาจีบเนี้ยเหรอ
ว้าวุ่นเลยทีนี้
อ่ะได้ได้ข่าวว่ามาถ่ายคลิปกับพี่นี่
<laughs>
มีเด็กหึงด้วยเหรอ
เดี๋ยวสาวๆเดี๋ยวจะตัดหูเราทิ้งอีกเดี๋ยว
อ๋อจะตัดหัวเราทิ้ง
หยอกเล่นครับผมไม่มีครับผม
โอ้ยดูท่าทางคืนนี้อากาศน่าจะหนาวนะเพราะว่าเรานอนที่สูงด้วยอะทุกคนเวลาเรานอนที่สูงเนี่ยจะหนาวนะ
ใช่ ก็อย่าคิดว่าอะไรมากนะผมเราก็หยอกเล่นไปอย่างนั้นแหละนะครับ
โอ้ยไม่มี
ใช่ไหมพี่น้ำ
ไม่มีใครคิดอะไรมากหรอก
<laughs> รู้สึกคืนนี้น่าจะหนาวนะ
อืม
เพราะว่าน่าจะ ดึกๆหน่อยนะน่าจะหนาว
เฮ้ยทำไมง่วงจังเลยอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงหมาป่าร้องไหมคะ เหมือนมันร้องใกล้ขึ้นมาทุกทีทุกทีเลย แล้วก็ ตอนนี้ปัญหาของเราเลยอะหนักสุดๆเลยตอนนี้ก็คือ ได้ยินไหม
เฮ้ยพี่พี่
มันดังใกล้มากเลยนะ
ใช่หมาป่านะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันมาแถวๆนี้ทำไมนะทุกคน
น้ำรู้สึกว่าตอนนี้น้ำคันมากทุกคน ขี้หนอนตกใส่น้ำนะ
ใช่
ขี้หนอน งวดที่แล้วน้ำมายังไม่เห็นมีเลย อันนี้น้ำรู้สึก
นั่นนั่นนั่นพี่พี่ได้ยินกันไหมครับ
ขี้หนอนตกใส่น้ำ
มันเป็นหมาป่านะทุกคน ได้ยินเสียงแต่ลูกนะผมลูกมันร้องนะ นะพี่น้ำนะ
กาเอาพยายามคุมตรงนี้หน่อยดีกว่า ไม่งั้นนะเรานอนไม่ได้แน่ๆเลยทั้งขี้หนอน เสียงลูกน่าจะเป็นเสียงลูกหมาป่านะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ชัดเลย
ชัดมากๆทุกคนแล้วเหมือนมันใกล้ขึ้นมาทุกทีเลยนะ แล้วก็หน้าแล้งเนี่ยต้องกลัวหมาป่ามากที่สุด
ใช่ นั่นนั่นนั่น
อืม นะ
ดังนะ
อืม
ผมคิดว่าไม่ได้มีตัวเดียวนะหมาป่า จะมี
ที่ อืม
จะมีหลายตัวนะ
ทีแรกอะน้ำก็คิดว่าน้ำจะนอนแล้วแหละ แต่ทีเนี้ย ขี้หนอนตกใส่น้ำเยอะมากๆ เยอะมากๆ ไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรที่เราสองคนจะนอนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าอีกอย่างน้ำรู้สึกว่าน้ำง่วงแล้วแหละ
ใช่
เดี๋ยวน้ำจะเข้านอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน ส่วนเสียงอ่าหมาป่าก็ยังคงร้องเรื่อยๆนะ ยังคงดังนะคะ
ใช่
เนาะ ไม่รู้ว่ามันหาอาหารหรือว่ายังไงน้ำก็ไม่รู้นะ มาหากินหรือเปล่า โอเค ไปเราเข้านอนกันดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวพบเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผมง่วงนอนมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ เข้านอนแล้ว โอ๊ย
นอนดีกว่า
ปิดไฟ ปิดไฟ นอนละ ปิดไฟนี่ดวงนี้นะ ไอ้ดวงนี้ด้วย
นอนแล้วนะ
เออนอนละ
ไม่ไหว
นอนละ นอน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  โอเค
มือพี่น้ำ อะไรเดินข้างล่างวะ
เสียงอะไรอะกะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไป เสียงอะไร
ไม่รู้ เมื่อกี้ดังมาจากข้างล่างนะทุกคน
เสียงดังเสียงอะไร เสียงอะไรอะคะ
ไม่รู้ พี่ๆได้ยินกันไหมครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงข้างล่างนะผม
ใช่เปล่า
เดินรอบๆบริเวณนี้นะพี่ๆนะ
อย่าพูดเสียงดังดิ
กล้องผมก็ไม่ค่อยสว่างนะพี่ๆนะ
ทุกคน เราจะไม่เปิดไฟนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเนาะ แต่ว่าน่าจะเป็นสัตว์นั่นแหละ ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเสียงสัตว์นะทุกคน น่าจะเป็นเสียงสัตว์ เดินหากินข้างล่างแต่อันนี้เสียงหายไปแล้วนะ เรายังไม่ทันนอนเลยเนาะ ปิดไฟปุ๊บ เสียงก็มาเลยนะทุกคน พวกน้ำปิดไฟปุ๊บเสียงมาเลยดังเลยไม่รู้ว่าอะไรเนาะ รู้ว่า เหมือนอะไรแล้วก็เหมือนอะไรหล่นลงไปสักอย่างอะ ใช่ไหม เออ โอ๊ยเสียงใครอะ มีคนเดินป่าเปล่า ทุกคนเหมือนมีคนเดินส่องสัตว์ด้วยนะเขาเรียกกันด้วยแหละ ค่ะเหมือนเขาเรียกกันด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ ดังมากเลยอะ
ดังดัง
ใช่
ต้องมีคนมาเดินป่าแถวๆนี้
ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะ ทุกคนพวกน้ำจะไม่เปิดไฟเลยนะ ดังมากเขาเรียกกันดังมาก หายไปแล้วเสียงหายไปแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนเดิน เสียงใต้ห้างแล้วนะพี่
ใช่หรอ
ใช่ดิ
เขาโยนอะไรขึ้น เขาโยนอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ปิดไฟปั๊บแล้วก็มาปั๊บเลย
ใช่
ตกใจหมดเลย
แต่ยังไงก็
อย่าไปสนใจเลยพี่นะนอนต่อดีกว่า
นอนดีกว่านะโอเคค่ะทุกคน ถ้ามีอะไรหรือ อะไรไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะลุกขึ้นมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราแต่ก็โชคดีที่เรานอนที่สูงเนาะ
ใช่
เรานอนที่สูงมากๆทุกคนนะก็ถือว่าปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคนฝันดีค่ะ
เช้าแล้วนะเนี่ย พี่น้ำ
อืม
เดินเดิน
นี่นะ เราตื่นสายนะเนี่ยพระอาทิตย์ส่องแล้วอะ
ได้
กี่โมงแล้วก็ไม่รู้
น่าจะเจ็ดโมงนะ โอ้รู้สึกตื่นเช้านี่ก็ นกมาบินเต็มเลยพี่น้ำ
อืม
ดูดิดูดิใกล้ๆเองดู
เออนี่ไงเนาะ น่าจะมาใกล้กว่านี้หน่อยจะได้ซูม จะได้ถ่าย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเนาะวันนี้ก็ตื่นสายกันนิดหน่อยนะคะเนาะพระอาทิตย์พระอาทิตย์ส่องมาแล้วแหละทุกคนแต่บรรยากาศดีมากๆเลยน้ำบอกแล้วก็เมื่อคืนก็ ก่อนที่จะหลับก็เสียงอะไรก็ไม่รู้นะแต่น้ำคาดว่าน่าจะเป็นเสียงป่าเสียงสัตว์ป่านะคะเพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างที่อ่าจะอุดมสมบูรณ์เลยแหละสัตว์ป่าค่อนข้างที่จะชุมเลยเนาะ
อืม
โอเค หลังจากนี้น้ำกับน้องพกาก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราสองคนก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบายครับ
กระเป๋าติด
โอเคพี่เพื่อนตอนเราจะเดินลง จากถาวรนะครับผมถาวรนะครับ เราก็จะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะวิธีการลงจาก ถาวรนะครับผมถาวรนะครับผม จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอ้ อันตรายครับ เห็นที่ก็ไปนะครับผมข้างล่างนู่นเลย ไหวไหมพี่น้ำ
ไหวไหว แหมมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ไหวก็ให้มันรู้ไปสิ
อืม ของห้างจะต้องทำงานนะผมทำไมทำงานไม่จับอะไรเนี่ยตกแน่นอนนะครับ โอเคปลอดภัยนะทุกคน